เครื่องยนต์โกลเด้นโบ 110 ค่ะ ฮะ วินอันไหน วินสีดำเพิ่มเงินหนูตัวละ100จ้ะคุณพี่ จ้ะ เพิ่มให้ตัวละ100
เขาไปสูบน้ำ
จ้ะ
บาดาล
โกลเด้นโบ 110 Newplus ค่ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตัวแทนจัดจำหน่ายเครื่องยนต์โกลเด้นโบ ขอบคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าเก่านะคะ มาซื้อเพิ่มนะคะ เป็นเครื่องยนต์โกลเด้นโบจำนวน 2 ตัวเลยนะคะ ขอบคุณคุณพ่อจากอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ เติมน้ำมันเครื่องให้นะคะ แล้วก็จะทดสอบระบบให้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 24,500 บาทนะคะ ลูกค้าสนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 097-9712677 ค่ะ มีการรับประกันสินค้าให้ด้วยนะคะสำหรับเครื่องยนต์โกลเด้นโบใส่อะไหล่ตัวเดียวกันกับคูโบต้าได้เลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ ช่างก็จะเติมน้ำมันเครื่องนะคะ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ทดลองระบบ 110 นะคะ โอ้เติมน้ำทากันเลยตัวนี้น้ำมาเติมตัวนี้ค่ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลูกค้าจะมาหน้าร้านก็ปัก location มาได้เลยนะคะ พิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้านะคะ เราจะจำหน่ายเครื่องยนต์เดินรถไถเดินตามมือหนึ่งมือสองรถแทรกเตอร์อุปกรณ์ต่อพ่วงครบวงจรนะคะ มีหลากหลายรายการให้เลือกชมนะคะ มือหนึ่งมือสองอุปกรณ์ขุดย่ำนารถแทรกเตอร์ รถไถเดินตามนะคะ ผานรุ่นต่างๆ ผาน CMT Rotary Farmtech Rotary CMT Rotary ของสยามสโตร่านะคะ นี่ลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ ปีที่แล้วก็ประทับใจค่ะ คุณภาพนะคะ คุณภาพเหนือราคาจริง ๆ นะคะสำหรับเครื่องยนต์ Golden Bow ได้บ่จากคุณพ่อ
มันว่าจังซี่ 710 118 7919
จ้าธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะ
ไม่พบไม่สามารถดำเนินการด้วยบัญชีนี้ได้ชั่วคราว อ้าว มันยังเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่
จ้า เดี๋ยวเรามารอดูช่างเติมน้ำมันนะคะ แล้วก็มารอฟังเสียงเครื่องนะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะ
เออมันแม่นมันบ่ได้เลย บ่ได้เลย
บ่ได้ก็ยังไงมีบ่ได้นะ
มีเท่าไหร่
คันบ่ได้เอามานะกดออก โอเค มันเป็นอะไร
สามารถโอนได้
บัตร ATM มีอยู่
เออ
บ่มีก็ต้องมาจ่ายเขา
จ้าจ้ามาจำก็ได้ค่ะคุณพ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาจ่าย
ไปธนาคาร
จ้า ลูกค้าหาไปสูบน้ำนะคะ ไปไถนานะคะ ไปย่ำนานึกถึงเครื่องยนต์โกลเด้นโบนะคะ ราคาเหนือคุณภาพอยู่แล้วนะคะ 24,500 นะคะ มีประกัน1 ปีค่ะ
มัน
จ้าแม่ จ้าจ้าเดี๋ยวจ้าพรุ่งนี้ค่อยมาจ่ายอีกก็ได้ค่ะ ลูกค้ารับพร้อมกันเลยนะคะสองตัว 097-9712677 นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ตัวแทนจำหน่ายโกลเด้นโบนะคะ มีอะไรนะคะ พร้อมจำหน่ายด้วยนะคะของโกลเด้นโบ